ดีครับวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของการถมดินนะถมดินเพื่อที่จะสร้างบ้านนะครับ สร้างบ้านขายนะอันนี้ก็เป็นขั้นตอน เริ่มต้นเลยนะครับ รถกำลังทยอยถมดินอันนี้เป็นวันแรกนะครับอยู่ที่โครงการชนานันท์โครงการ LT นะ ก็เป็นเจ้าของคนเดียวกันนะครับ ที่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นนานะ ที่เป็นนาแล้วก็ น้องชายที่เป็นเจ้าของโครงการก็ซื้อ มาแล้วก็พัฒนาเพื่อที่จะ ทำบ้านจัดสรรนะครับหรือบ้านสั่งสร้างนะครับ อยู่ใกล้ มอแม่ฟ้าหลวงนะครับ แล้วก็ศูนย์การแพทย์ แล้วก็ห่างจากตัวเชียงรายก็15 กิโลนะครับ โครงการแรกนะครับโครงการแรกก็อยู่ทางด้านนี้นะ อยู่ติด ทิวเขานะ บรรยากาศก็ บรรยากาศดีนะตอนเช้าตอนเย็น อันนี้ก็เป็นพื้นที่นาเหมือนกันนะครับ อันนี้โครงการนี้ก็ยังเหลืออยู่อีกประมาณ7แปลงนะครับ ที่จะหมด นะ แล้วกลับมาที่โครงการนี้นะโครงการนี้ก็ทั้งหมดก็ประมาณ10ไร่นะครับ นี่ใช้รถไถ2คันที่ดัน รถถมดิน พื้นที่ถมก็จะระดับนี้เลยเสมอนี้เลยนะจากพื้นที่สูงประมาณ1 เมตร เศษๆนะครับ ประมาณ1 เมตรเศษๆนะ ก็จะถมทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะ สร้างบ้านจัดสรรตอนนี้แบบเราออกมาแล้วนะครับ แบบเราออกมาแล้ว แบบสวย2ชั้นนะครับ ผมก็มาเรียนรู้ เรื่องของอสังหา ในเรื่องของการ สร้างบ้านขายนะครับตั้งแต่กระบวนการแรกนะ ตั้งแต่การถมที่แบ่งแปลง การซื้อวัสดุ นะ การ จ้างช่างผู้รับเหมา แบบบ้านหาลูกค้าจบกระบวนการนะครับ ผมมาเรียนรู้อยู่ที่นี่นะเป็นระยะเวลา1 เดือนแล้ว ผมลูกศิษย์อาจารย์เอกนะครับ ลูกศิษย์อาจารย์เอก รุ่นที่73ไปอบรมที่กรุงเทพนะครับชวนคุณรวย ด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นนะครับตอนนี้ผมก็ เริ่มโครงการเริ่มมาศึกษา ว่าเริ่มต้นโครงการเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ มาเรียนรู้มาเริ่มต้นทุกอย่างนะครับ ในรุ่นเดียวกันก็จะมีน้องอีกคนหนึ่งครับ แจกบัตรคิวอยู่โน้นนะครับแจกบัตรคิวรถอยู่โน้น ก็เรียนรุ่นเดียวกันก็ อยากทำอสังหานะครับก็มาฝึกอยู่ที่เดียวกันนะครับ ผมชื่อสนองนะครับนามสกุล Meetugdong นะสนใจในเรื่องของอสังหานะ มาลุยหน้างานเองอ่ะทั้งที่ไม่มีทุนแต่ มีใจนะครับมีความมุ่งมั่นที่จะทำนะครับ จึงมาเรียนรู้มาศึกษาตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นเลยครับวันนี้ก็ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ถ้าหากว่า ถือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะ ก็กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ นะเดี๋ยว ก็ผมก็จะอัปเดตในเรื่องของการเรียนรู้งานเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้สำหรับ คนที่สนใจที่จะสร้างบ้านขายหรือว่าจะทำโครงการเป็นเจ้าของโครงการนะครับครับ สวัสดีครับ